คนที่เข้าถึงธรรมแล้ว หายจากโรคได้ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วันนี้อาตมาจะเล่าอานิสงส์แห่งความมีศรัทธา ตั้งใจแน่วแน่ ในการสวดมนต์เจริญกุศลภาวนา ทำให้หายจากโรคได้ ท่านทั้งหลาย จำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคนเข้าถึงธรรมเมื่อใด จะหายจากโรคแน่ๆ เมื่อวานได้รับจดหมายจากหนองคายฉบับหนึ่ง มาจากโยมกุศล ป่วยเป็นโรคหัวใจรั่วจะตายอยู่แล้ว ทำพืชไร่อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เลี้ยงสัตว์ไว้ด้วย มีเหยี่ยวกา มารบกวน ขโมยก็มาลักของ เขานั่งกรรมฐาน สวดมนต์ช่วยตัวเอง ไม่ต้องให้คนอื่นช่วย ไม่ต้องให้คนอื่นช่วย ไม่ต้องให้พระช่วย โรคหัวใจนี้ ทำอะไรก็เหนื่อย หาคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ตายเลย หรือถ้าโกรธก็ตายเลย เขาสวดมนต์เจริญกุศลภาวนา อยู่เก้าเดือน ขณะนี้โรคหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะเป็นปกติ หมอบอกหายได้อย่างไร มีแต่จะตายเท่านั้น การสวดมนต์นั้นสวดเพื่ออะไร สวดเพื่อต้องการให้มีสติ ช่วยตัวเองได้ คนที่มาที่นี่ มีแต่มาให้พระช่วย ไม่ช่วยตัวเองเลย ไม่สนใจปฏิบัติกรรมฐาน มากันเพื่อจะปฏิบัติแลกเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้า ไม่ได้ผลสักราย โยม กุศลนี้ตั้งใจจริง โรคหายไปเลย เขาขอหนังสือสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่ วันนี้ส่งไปให้เขาแล้ว ต้องช่วยตัวเอง ต้องพึ่งตัวเอง ต้องสอนตัวเอง ที่อุทัยธานี มีลุงคนหนึ่ง เป็นโรคมะเร็ง หมอบอกว่า ถ้าผ่าแล้วอยู่ได้สามปี ถ้าไม่ผ่าต้องตายปีนี้ จะเอาอย่างไรก็เลือกเอา จงตัดสินใจเสีย ลุงคนนั้นก็คิดว่า คนเรายังไงก็ตาย หมอก็ต้องตาย ปู่ย่าตายายตายทั้งนั้น ก็เลยบอกว่า เอาล่ะ ผมยังไม่ผ่า หนีมาปฏิบัติกรรมฐานที่วัดนี้ อาตมาก็ไม่รู้ ปฏิบัติกรรมฐานได้เจ็ดวัน ก็กลับไปหาหมอ หมอตรวจแล้วมะเร็งหายไปเลย ต้องช่วยตัวเองอย่างนี้สิ มากันทีที่ร้อยละเก้าสิบ มาให้พระช่วย ให้แผ่เมตตาทางนั้น แต่ตัวเองไม่ช่วยตัวเองเลย หนังสือมหาเมตตาใหญ่นี้ มีมานานแล้ว ไม่มีคนสนใจ เป็นบทสวดมนต์ของเทวดาที่ต้นพิกุล มาสอนแม่ชีก้อนทอง ปานเนน ให้สวดมนต์ที่ศาลาหลังเก่า แม่ชีอ่านหนังสือไม่ออก ตายอายุเก้าสิบกว่าปี มาอาศัยศาลาอยู่ที่วัดนี้ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สมัยนั้นยังไม่มีสำนักชี เทวดามาชวนสวดมนต์ตอน ยี่สิบสี่นาฬิกา เทวดาถูกสาปจากสวงสวรรค์ ผิดประเวณีนางฟ้านางสวรรค์ ได้รับโทษหนึ่งร้อยปี หลวงสมานวนกิจ อธิบดีกรมป่าไม้บอกว่า ตอนนี้อายุพันกว่าปี ต้นลูกยังอยู่ข้างโบสถ์ เมื่อครบกำหนดหนึ่งร้อยปี เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ต้นพิกุลโค่นทันที ไม่ต้องมีลมเลย หมดอายุเทวดา อาตมาได้ตำราจากเทวดาไว้เยอะ เพราะจดเข้าไว้ ให้แม่ชีถามว่า เทวดาชวนสวดมนต์ทุกบ้านไหม ได้คำตอบว่า ไม่ทุกบ้านหรอก ถ้าบ้านไหนตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระไว้สะอาด ปูผ้าขาวไว้ แล้วเจ้าของบ้านสวดมนต์ทุกวัน เทวดาจะลงบ้านนี้เลย ถ้าบ้านไหนเอาเด็กไปนอนห้องพระ ห้องพระสกปรก เทวดาจะไม่เข้าบ้านนั้น ขอฝากไว้ด้วย ถ้าเชื่อก็เอาไป ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องเอาไป บางแห่งห้องพระสกปรกเหลือเกิน ระวังนะ ทำใจสกปรก สัตว์นรกมาเกิดบ้านนั้น เถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟาก ฟ้องร้องกันวุ่นวาย เป็นกฎแห่งกรรม บ้านไหนทำใจสะอาด นักปราชญ์มาเกิด คนบริวารดี ก็เข้ามาประเสริฐในบ้านนั้น ท่านทั้งหลาย จงไปตีความ ไม่ใช่พูดให้ท่านเชื่อ ไม่ใช่พูดให้ท่านมีความรู้ แต่อาตมาพูดให้ท่านไปคิดกันบ้าง มีความคิดกันบ้างไหม บางคนไม่มีความคิดเลย จะเอาบุญตะพืช บุญอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่รู้บุญคืออะไร แล้วท่านจะได้อะไรหรือ เทวดาบอกว่า บ้านใครมีพระพุทธรูป ไม่ต้องไปปลุกเสกท่านหรอก เราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เทพจะสิงในองค์พระ อาตมาได้ตำราเลย หลวงพ่อโสธรที่แปดริ้วมีเทวดารักษาถึงสิบหกพระองค์ จึงได้เงินทองมากมายเป็นพันล้าน แต่วันหลวงพ่อพุทธชินราช วัดพระนอนจักรี วัดชัยโย วัดบ้านแหลม วัดไร่ขิง มีเพียงสิบองค์เท่านั้น ที่สิงสถิตอยู่ในองค์พระ ไม่ใช่ทองเหลืองศักดิ์สิทธิ์นะ เทพเขารักษาองค์พระ อาตมาก็ถามว่า คนล่ะ มีเทวดารักษาไหม เขาตอบว่า มีทุกคน ถ้าคนไหนจิตดี ใจดี เทวดาบัณฑิตรักษา ถ้าจิตใจเลวเทวดาพาลรักษา บ้านนั้นเถียงกันไม่พัก อยู่ให้รำตำให้รั่วไปเลย ถ้าญาติโยมกลับมาสวดมนต์ไหว้พระเสมอ เทวดาพาลจะออกจากจิตใจของโยมไป เทวดาบัณฑิตก็จะมาอาศัยอยู่ จะสร้างความดีในการงานของท่าน จะสร้างความดีสู่สถานการณ์เป็นต้น โยม กุศลทำไร่ไว้เยอะ มีทั้งพืชไร่และสัตว์เลี้ยง มีสัตว์มากวน คนก็เบียดเบียนลักเข้าของ และมีโรคภัยไข้เจ็บ เขาบอกว่า ตั้งแต่สวดมนต์ เจริญกุศลภาวนาทุกวันตลอดมา โรคหัวใจรั่วผมหายเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนเคยเบียดเบียนจะมาทำร้ายผม กลับมาเป็นมิตรหมด สัตว์ร้ายที่เคยมากวนกินได้ ไม่มีมากวนเลย เขาบอกมาอย่างนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนากับเขา เพราะเขาเป็นโรคร้าย และหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันหายปั๊บ เกิดขนลุกซู่ขึ้นมา เกิดปิติยินดี เลยบอกให้หมอทราบว่า ได้สวดมนต์และเจริญกุศลภาวนา คนร้ายที่เคยมาลักของที่บ้าน เขาก็เลิกเลย ไม่มาลักอีกต่อไป จนบัดนี้ นี่อานิสงส์ ขอฝากให้ไปคิดนะ ไม่ใช่ฝากให้ไปทำ คิดได้ก็ทำ คิดไม่ได้อย่าไปทำให้มันเสียเวลา เพราะโยมไม่มีศรัทธาอย่าทำ ไม่มีจิตเป็นกุศลอย่าทำนะ ไม่มีผลอย่างแน่นอน เวลาแผ่เมตตานะโยมนะ ถ้าเรานั่งกรรมฐาน และแผ่เมตตาให้ศัตรูมาเป็นมิตร ให้ชีวิตเราสดชื่นต่อไป จะมีประโยชน์เหลือเกิน เป็นเรื่องสดสดร้อนๆที่เกิดขึ้น มีอะไรแปลกๆ ไม่มีอะไรดีเท่า พาหุงมหากา คนไม่สวดกันเอง สวดต้องการให้มีสติดี สวดต้องการให้รำลึกเหตุการณ์ในชีวิตได้ สวดแล้วโรคภัยไข้เจ็บหาย ถ้าจำเป็นจะต้องตาย จะได้ไม่ต้องทรมาน จะได้รู้ว่า เขาอวอช่อฟ้ามารับเราไปสวรรค์ เราจะได้รีบเดินทางไป ลูกเต้าจะได้ไม่กังวลกับพ่อแม่ ที่ล้มหายตายจากไป เรื่องที่ถูกต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าญาติโยมเข้าใจ ก็ได้ผลสมคาดปรารถนาทุกประการด้วย อันนี้มีความหมายให้ญาติโยมได้เข้าใจด้วย วันนี้ไปทำบุญร้อยวันที่กรุงเทพ เขาคุ้นเคยกับอาตมามาสามสิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยนั่งกรรมฐานเลย ชวนก็ไม่เอา ตอนนี้ต้องบังคับแล้ว พ่อรู้ว่าเขาหมดอายุแล้ว จะต้องตายแน่ๆ เขาเป็นโรคปวดหลังทรมานเหลือเกิน ปวดเวลาบ่ายสามโมงเย็น ไปจนถึงเที่ยงคืน เขาถามว่าเป็นเพราะอะไร หลวงพ่อทราบไหม อาตมาก็บอกให้มานั่งกรรมฐานเอาเอง ลูกก็มือสั่นหงิกๆเลย คุณสุกฤตเป็นคนจีน ไม่เคยนั่งกรรมฐาน ไม่เคยช่วยเหลือตัวเอง อาตมาต้องโทรไปเรียกมา ต้องการจะช่วยเขาโดยด่วน เพราะลูกสาวเขาจะแต่งงาน เขาจะตายก่อน ประเพณีจีน ถ้าพ่อแม่ตาย ต้องหยุดการแต่งงานสามปี ปัญหาก็คือ ถ้าเขาตาย ลูกจะไม่ได้แต่งงานสามปี อาจจะเกิดแปรผันไปแต่งกับคนอื่นได้ ผลสุดท้าย เขาก็มาอยู่ปฏิบัติหายสบาย เดินได้ พอถึงเวลาแผ่เมตตาเสีย ปวดหลังก็หายไป ปรากฏนิมิตออกมาว่า ตีแมวหลังหัก แถมเลี้ยงนกพิราบอีกตัวละสี่ถึงห้าแสน เอาไว้สำหรับแข่งกัน ไปซื้อมาจากไต้หวัน ตอนจะตายนี้บอกให้เลิก เอาไปปล่อยให้หมด ปล่อยมันก็ตาย ต้องไปให้คนที่เขาเลี้ยงไว้จัดการต่อไป นกแข่งราคามันแพง เขาไม่ฆ่ากันหรอก ปล่อยตายเอง เขาก็จัดการ นี่แหละ นั่งกรรมฐานรู้กฎแห่งกรรมได้ ว่าตีแมวหลังหัก ตีตอนบ่ายสามโมง หมอตรวจแล้วบอกไม่มีอะไร ตรวจหลายโรงพยาบาล แล้วปวดได้อย่างไร นี่โรคกรรมจำไว้ ท่านทั้งหลายโปรดพิจารณาอย่าประมาทในชีวิตของท่าน อย่าคิดว่าไม่ตายนะ ต้องตายแน่ สาวก็ตายได้ เด็กก็ตายได้ บางคนไม่ทันร้อง ตายในท้องก็มากมาย ถ้าไม่คิดหรือคิดไม่ได้ ก็ตามใจโยมเถอะ ไม่ว่ากันหรอก